แย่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 ครับ โอ้ยไปเลยโอ้โหพัง พังเลยครับแบบนี้โอ้ยโดนอะไรครับ โอ้ ดูภาพช้าหน่อยตรงนี้ภาพช้า ขวาแล้วก็ซ้าย ดู แม่ท่านลงแบบนี้นี่มันง่ายไปหรือเปล่าอ่ะแฟนมวยสงสัยแล้วครับภาพช้าแบบนี้ แล้วก็ต้องพิสูจน์แล้วก็ตามกันต่อครับ แต่ว่าตามภาพตอนนี้ครับฝ่ายแดงครับคนแดงเล็กเอาชนะน็อกไปแล้วครับ
มึงดูเทปดิเนี่ยไม่โดนอะไรเลย ไม่โดนอะไรเลย นำรายการกูเลย มันล้มรายการกูเลยมันอะไรมันอะไร
ไม่รู้ครับปุ๊บคือท่านเดียวเลยครับ
คนเรามันโดนไม่รู้หรอกว่าโดนอะไรหรอก ไม่รู้หรอกว่าโดนอะไรนี่มึงรู้ว่าโดนหมัด แต่มึงไม่ได้โดนที่อะไรเลย
โดนอะไรวะดูคลิปไปดูเทปที่โดนอะไร
ดูเขาจะปุ๊บครั้งเดียวครับสวนมาจุดคุบ
มึงยังรู้ว่าสวนด้วย
ไม่รู้เขาจะมา
หลับเลยหลับเลย
ครับ
หลับเลย
เหมือนกับแบบมีลมครับปุ๊บ
โอ้โหปึ๊บเลย
พวกแขกแดงมากระหน่ำเต็ม
โอ้โห เอาไงสรุปจะพูดไม่พูดว่าใครทำมึงอะ
บอกว่าไหน
พูดความจริงไหม พูดความจริงมาเร็ว
ติดคุกนะ
เร็วไม่มีไม่มีใช่ไหม
เอา
ไม่มีเอาเรื่องตำรวจมาเรื่องตำรวจมาเอาตำรวจข้างนอกมา ใครคนไหนก็ทำกันในประเทศไทยก็มีคนทำแบบนี้ไหม ต่อยรู้กัน นี่เป็นคนทำนี่เป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำ
นี่เป็นคนทำ
นี่
ไอ้คนทำเด็กบอกว่าไงนะ เด็กบอกว่านั่งรถจากศรีสะเกษนั่งรถมาคันเดียวกัน มากินข้าวด้วยกันนอนโรงแรมเดียวกัน บอกให้ต่อย3 ยกก็ต้องทำอะไรกัน เซ็ตมาแล้ว
ผู้ไหนผู้
คู่ห้าคู่ห้า
ยกหนึ่งกูสังเกตแล้วนี่แดงลงไปแล้วแม่งทำไปถึงราคาจะไปสังเกตแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำมวยต่อยรู้กัน ไอ้นี่เป็นคนทำ ไอ้นี่เป็นคนทำ
ผมอยาก
นั่งรถจากศรีสะเกษด้วยกัน
ไม่อยากอะไร
อยากอะไร
อยากอะไร
มีราคาสูสี
ไม่อยากมีราคาหรอกทำรู้กัน
อยากให้ราคา
ทำงานเลย
แต่รู้ใช่ไหมใครชนะใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ผมเป็นเด็กมันต่ำ
ก็นี่มึงพูดเองอ่ะมึงพูดอ่ะพูดความจริง เขาบอกให้มึง
พูดมาพูดมา
ให้มันดึงไหม
เขาบอก
ว่า8,000ครับ
เขาบอกให้มึง8,000
ค่าตัวไม่มี
ค่าตัวกูให้10,000
ค่าตัวผมไม่รู้
ค่าตัวกูให้10,000คนละหมื่น
เขาโกงอีก2,000เขาโกงอีก2,000
กูให้มึงคนละหมื่นกูเขียนให้คนละหมื่นให้มึงอ่ะ
เรื่องค่าตัวนี่ผมไม่รู้เลยครับจะให้กันเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ผมบอกว่าให้พยายามต่อยให้สนุกแล้วก็
เด็กมันบอกหมดแล้ว
ยกให้
เด็กมันยอมบอกหมด
กูสารภาพหมดแล้ว
คุณจะมาดื้ออะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ครับ
แล้วคุณมาด้วยกันได้ยังไงอ่ะถามจริงนี่มวยต่อยกันเนี่ยคุณนั่งรถคันเดียวกันมาคุณว่ามันเป็นเรื่องที่มันปกติเหรอ
นอนห้องข้างเลย
นอนห้องข้างเดียวกันกินข้าวด้วยกันเลยตอนเที่ยงใช่ป่ะกินข้าวตอนไหน
ข้าวตอน
ตอนไหน
ไม่ได้กินด้วยกันครับ
ตอนแรก
ฮะ
ตอนเช้าครับ
ตอนเช้ากินข้าวด้วยกัน
นั่งกินออกพาไปซื้อครับ
ฮะ
ซื้อด้วยกันครับ
เอาไปซื้อด้วยกัน
ผมไม่ได้ไปผมไม่รู้ตรงนั้น
อ่ะ
แต่ผมเพราะว่าตอนกลางวัน
แล้วมึงสั่งยังไง
เออ
มึงสั่งเขายังไง
ผมบอกว่าให้ชกให้สนุกครับ
ยกเสมอ
แต่สามยกให้ทำให้ผมเป็นนี่นั่นครับ ให้ มันราคามันใกล้ๆเข้ามาใกล้เคียงกันแล้วก็
แล้วก็คิดตัว
ไม่ใช่ครับไม่ได้บอกผมบอกให้ชกเต็มที่ครับ ผมบอกให้ชกเต็มที่100%เลยผมบอกอย่างนี้
เด็กมันพูดมาหมดแล้ว ก็ยังจะดื้อก็ยังจะเอางี้แล้วกันก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาจัดการไป
ไม่ได้ดื้อครับ ผมพูดจริงๆครับ
เอาคุณแบบคุณก็ไป
เอาตามนั้นแหละเอาไปเข้าคุกไป
มึงพูดความจริงนะแล้วมึงรอดนะ มึงคนแบบนี้มึงอยากเก็บไว้บอกให้มึงฟัง
มึงสารภาพมา
ผม
ค่าตัวมึง10,000เขาให้มึง8,000เขาโกงค่าตัวมึงอีก2,000
ไม่ได้พูดเลยผมไม่รู้เลยว่าค่าตัวใช่กันเท่าไหร่
เอาพูดเองนะ
เห็นตอนเช้าเห็นอยู่แล้วเห็นเต็งก็เห็นอยู่แล้วครับตัวตอนเช้าเต็งก็เห็นอยู่แล้ว 10,000
เขาบอกให้เอง8,000ใช่ไหม
ครับ
อ่า
ไม่ครับผมไม่ได้พูดจริงๆสาบานได้ครับผมสาบานจริง
เพราะตอนเช้าก็เห็นค่าตรงอยู่แล้วมึงได้10,000เพราะมึงเซ็นรับแล้วตอนเช้าอ่ะ
ผมไม่ได้พูดเรื่องค่าตัวเรื่องอะไรผมไม่ได้พูดผมบอกว่าทำให้สูสีครับ จริงๆครับเสียโบ๊ทฟังครับจริงๆครับ ผมพูดตามลูกผู้ชายผมเป็นคนจัดมวยแถวอีสานครับแต่ผมไม่เคยทำอย่างนี้ ไม่ครับว่า
มึงพูดเหมือนที่กูสอนมึงอ่ะ
ไอ้นี่เป็นตัวแพ้เป็นตัวแพ้
ตัวแพ้
ไอ้ตัวแพ้
ที่โดน แทง
ผมพูดด้วยลูกผู้ชายจริงๆครับ
บัตรทาง
มันหลับเคยก่อเหตุนะ
ฮะ
ผมพูดด้วยลูกผู้ชายครับ
หลับถลกอย่างนี้เลย
พูดใจว่า
ก็
มวย
หมัด
ให้มึงแพ้ใช่ไหม
เรามีสังเกตสิ
แต่นักมวย
เขาบอก
เรา
เขา
ให้มึงแพ้
มีสังเกต
บอกว่าโดน
ใช่ไหม
เขาบอกว่าให้ค่าตัว
ฝั่งนี้
ให้แรงลูกค้า
2,000 ครับทำอะไรก็ได้
ผมไม่ได้พูดเลย
ลูกตีสังเกตแล้ว
ทำอะไรก็ได้คือ
เรื่องค่าตัว
แต่งงานกันมา
ตีให้แล้วครับคือดีขึ้นมาครับ
ลูกตีสังเกตให้แรงลูกค้าดูราคาหน่อย
แล้วไงต่อให้มึงแพ้หรือเปล่า
น่าจะครับ
น่าจะมึงก็เอาชัดๆดิผมพูดชัดๆดิ
ไม่ ผมไม่เคยพูดบอกให้
มึงพูดมาเลย
พูดเขา
แพ้เลยครับ
พูดมาเลย
อยากให้เขาบอกให้มึงเขาบอกให้มึงแพ้หรือเปล่า
มึงไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องมองหน้าใครมึงพูดมาเลย
ครับ
เขาบอกให้มึงแพ้ใช่ไหม
ครับ
แค่นั้นจบ บ้าตำรวจมา เอาไม่เข้าขังมา
ผมไม่ได้บอกให้แพ้ครับจริงๆด้วยลูกผู้ชายของผมเลยครับ
มันก็ต้องไม่ต้องไปยิงให้ศาล
เอาคุณมาคุยกันเอง
ใช่ครับ
ผมคุยในศาลไอเด็กมันรับสารภาพแล้ว
เด็กพูดอย่าง คุณพูดความจริงนะ
ครับ
มึงพูดจริงนะ
พูดตรงๆอ่ะเองไม่
ครับ
มึงเห็นในฟ้ามันไหนเปล่า
ผิด
ไม่เคย
ครับ
เห็นนะ
เห็นป่ะ
จริงๆ
สุดท้ายมันรอดเพราะพูดความจริงแต่ถ้าไม่พูดความจริงมึงติด
เองต้องพูดความจริงนะ
มึงก็ไม่รอดมึงติดคุก
แค่นั้นเอง